สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ดูความสวยสดได้เลยครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าแท้ที่เป็นตำนานอีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ค่อนข้างหายากนะครับผมดูกอครับผมโหยเป็นแพรเลยสวยมาก ผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากๆครับผม คือผมไม่เคยได้เอื้องแซะมะลิที่เป็นงานกอมาแบบนี้แบบแล้วสดสวยแบบนี้เลยดูเลยครับผม กล้วยไม้แซะมะลิถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมที่มีค่าดั่งทองเนาะที่สมัยก่อนนะครับผมโบราณนานมานะครับผมใช้นะครับผมใช้เป็นเครื่องบรรณาการนะครับผมปลูกได้ในเฉพาะคุ้มหลวงเท่านั้นมีสิทธิ์ปลูกได้เฉพาะเจ้านายฝ่ายในทางเหนือเท่านั้นนะครับผมดอกจะหอมมากนะครับผมดอกจะหอมสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงของเราองค์ปัจจุบันนี้นะครับผมท่านทรงนำดอกของเอื้องแซะมะลิตัวนี้นะครับผม ในตระกูลของพวกแซะหอมพวกนี้นะครับผมเอาไปสกัดเป็นหัวน้ำหอมนะครับผมคิดดูว่าจะมีมูลค่ามากแค่ไหนและท่านก็ให้โครงการหลวงนะครับผมของไทยนะนำตัวแซะมะลิตัวนี้ไปเพาะนะครับผมไปเพาะเนื้อเยื่อเพื่อ เพาะพันธุ์ของเอื้องแซะมะลิแซะหอมพวกนี้สืบต่อกันไปเนื่องจากเป็นกล้วยไม้ที่หอมและก็หายากมากนะครับผม วันนี้ผมได้งานกอมาสวยหมดเลยเป็นงานกอใหญ่สวยหมดเลยสวยถูกใจผมมากดูสิครับดูแต่ละกอนะครับผมและแต่ละกอเนี่ยเคยออกดอกมาแล้วอันนี้คือฝักของเขานะครับผมนี่คือฝักของเขาจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีฝักของเขา ดอกจะสีขาวนะครับผมขาวแซมแดงนิดๆนะครับผมเอื้องแซะหอมหรือแซะมะลิตัวนี้วันนี้ผมได้มาแค่เจ็ดกิโลนะครับผมถือว่าได้เยอะที่สุดตั้งแต่ผมขายกล้วยไม้มาสำหรับเอื้องแซะมะลิแซะหอมตัวนี้นะครับผมดูงานกอเป็นแพรอลังการเลยนะครับผมปกติกอแค่นี้ก็เป็นพันแล้วครับผมวันนี้ผมมาจัดจำหน่ายถูกๆในกิโลกรัมละแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะฮะใครรับสองกิโลเอื้องแซะมะลิตัวนี้วันนี้ผมจัดอ่าจัดโปรโมชั่นให้ สองพัน บาทรวมส่งนะใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้แซะหอมหรือแซะมะลิตัวนี้ที่มีค่าดั่งทองนะครับผมที่สมัยก่อนไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้เอาไปปลูกปลูกได้เฉพาะในคุ้มหลวงและเจ้านายฝ่ายในทางเหนือเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถปลูกเอื้องแซะมะลิตัวนี้ได้นะครับผมแซะมะลินะครับผมดอกหอมมีประวัติมายาวนานนะครับผม search ดูใน Google ได้เลยพวกแซะหอมนะครับผมตัวนี้จะหายากมากไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะหาได้มานะครับผมสำหรับแซะมะลิหรือแซะหอมตัวนี้นะครับผม ไอตัวนี้ครับผมที่เป็นขุยๆมาติดตามต้นต้นแซะของเขาตัวเนี้ย เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณของพวกอ่าของผู้ชายจะเป็นคู่รักนะครับผมของชายหญิงนะครับผมแล้วก็ ถูกพัดภาคนะครับผมแล้วก็เวลาเขาจะมารออ่าฝ่ายหญิงอ่าฝ่ายอ่าฝ่ายเขาจะมารอฝ่ายชายครับผมเขาจะแปลงตัวเองมาอ่ามาเกาะตรงแซะมะลินี้นะครับผมอันนี้เป็นตำนานที่มีมากันนานแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมมีผ่านการมีดอกอันนี้ถือเป็นไม้ใหญ่สุดแล้วนะครับผมแล้วเจอแบบนี้ยิ่งโคตรใหญ่โคตรอลังการเลยครับผมผมบอกเลยว่าใครไม่เอาไปตัวนี้คือผิดหวังมากนานๆผมจะได้มาทีฟลุกไปได้มาเจ็ดกิโลกว่านะครับผมจัดจำหน่ายหนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจัดส่งบริการ อี เอ็ม เอส ทางแฟกซ์ส่งด่วนนะครับผมเอกชนนะสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยมีแค่เจ็ดกิโลกว่านะครับผมหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลผมจัดจำหน่าย หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครรับสองกิโลวันนี้นะครับผมใครรับสองกิโลวันนี้เราจัดไปให้เลย สองพัน บาทรวมส่งนะครับผมงานสวยและสดทั้งหมดเลยดูเลยครับผมแล้วเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดที่ผ่านการออกดอกมาหมดเลยนะครับผมคือคุ้มมากๆนะครับผมได้ไปวันนี้โปรโมชั่นสำหรับเอื้องแซะมะลิในตระกูลของแซะหอมแซะหม่นพวกนี้นะครับผมหนึ่งกิโลเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งใครรับครึ่งกิโลหกร้อยบาทนะครับผมใครอยากได้ครึ่งกิโลเอาไปปลูกหกร้อยบาทผมขอค่าส่งเจ็ดสิบเป็นหกร้อยเจ็ดสิบนะหนึ่งกิโล หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีใครรับสองกิโลผมคิดแค่ สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าเราไปนะขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและเสียสละเวลาเข้ามารับชมครับสวัสดีครับ